อารันยังไงมกราคมนี้เลยเบิกไม่เมื่อหงเล็งตาเบรกาตัวแทนระยะยาวของฟานได อะไรยังไงลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลเทียบโปรแกรมห้านัดหน้าใครเจองานหนักมากกว่ากัน เอาแล้วเมื่ออาร์เซนอลแซงลิเวอร์พูลขึ้นเป็นเต็งหนึ่งอัปเดตเรทแชมป์พรีเมียร์ลีกล่าสุดนะ อะไรยังไงนอยเออร์นำทัพนายด่านแมนซิตี้ลิเวอร์พูลก็เปิดโผนายด่านดังที่หมดสัญญาซัมเมอร์ สองพันยี่สิบหก นะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการนี้นักกอล์ฟฝั่งฟิชาเชสสื่อของสเปนระบุว่าลิเวอร์พูลได้ให้ความสนใจกับทางด้านของเซซ่าตาเบรกาประกันหลังในวัย ยี่สิบสาม ปีของทางด้านของฝั่งบาเลนเซียฐานะที่เป็นตัวแทนในระยะยาวของเฟอร์จิลฟานไดค์กัปตันทีมและก็กำลังจะพิจารณาถึงการเซ็นสัญญามาร่วมทีมในช่วงดานเดือนมกราคมนี้ตาเบรกาเจ้าของความสูง หก ฟุตกับอีก สี่ นิ้วหรือราวประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เซนติเมตรทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกับทีมค้างคาวแห่งลาลิกาสเปนจนกลายเป็นแนวรับตัวหลักของทีมในเวลานี้ไปแล้วโดยจุดเด่นของตาเกรกานอกจากจะเป็นเรื่องของความสูงแล้วพละกำลังการอ่านเกมและความนิ่งเกินวัยเป็นเรื่องที่ทีมงานของลิเวอร์พูลประทับใจเป็นอย่างมากโดยเจ้าตัวนั้นยังคงได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่กัปตันทีมมาแล้วด้วยในเกมที่ชนะเคตาเฟ่ไป สามต่อศูนย์ โดยชื่อที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในแอนฟิลด์ก็คือเซซ่าตาเบรกาเซนเตอร์ฮาฟดาวรุ่งของบาเลนเซียที่กำลังเป็นหนึ่งในนักเตะที่แจ้งเกิดมากที่สุดในลาลิกาการรายงานข่าวระบุเลยนะฮะโดยตาเรกาสูงถึง หก ฟุตกับอีก สี่ นิ้วโดดเด่นทั้งพละกำลังและก็การอ่านเกมที่เฉียบขาดความสามารถในการคาดการณ์สถานการณ์และก็ความนิ่งเกินวัยทำให้ได้รับความไว้วางใจจากสตาฟโค้ชบาเลนเซียถึงขั้นได้ปลอกแขนกัปตันทีมในเกมที่ชนะเคตาเฟ่ไป สามต่อศูนย์ โดยลิเวอร์พูลต้องการผสมผสานนักเตะที่อายุน้อยแต่ว่ามีศักยภาพกับผลงานที่ตอบโจทย์ทันทีและก็แข้งสเปนรายนี้ตรงตามสเปคและวิสัยทัศน์พอดีโดยอุปสรรคก็คือค่าตัวซึ่งบาเลนเซียรู้ดีนะว่ามีของดีอยู่ในมือและจะไม่ยอมปล่อยที่ต่ำกว่า ห้าสิบ ล้านยูโรอย่างแน่นอนตัวเลขกว่า ห้าสิบ ล้านยูโรสะท้อนถึงฟอร์มปัจจุบันและก็ศักยภาพในอนาคตซึ่งริชาร์ดฮิวอาจจะต้องวางกลยุทธ์ให้ดีหลังจากที่สโมสรเพิ่งลงทุนไปกับโจวานนี่เบรโอนี่และก็การเสริมทัพอื่นๆที่เกิดขึ้นอย่างไรก็ตามจากสถานการณ์ที่เลโอนี่พักยาวทั้งฤดูกาลและการที่ต้องมีตัวแทนของฟานไดค์ในระยะยาวเมื่อมองถึงทักษะและความสามารถของตาเบรกาทำให้เดี๋ยวนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าจับตาในตลาดช่วงเดือนมกราคมโดยเฉพาะเมื่อมีข่าวว่าเรอัลมาดริดและก็แอตเลติโกมาดริดก็กำลังจับตามองอยู่เช่นเดียวกันหากว่าลิเวอร์พูลอยากได้จริงอาจต้องเร่งปิดดีลให้ได้ไวกว่านี้ สำหรับแฟนลิเวอร์พูลการคว้าตัวตาเรก้าเนี่ยดูเป็นการเสริมทัพที่มีการวางแผนและก็มองการไกลอาร์เน่ สล็อตก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเขาชื่นชอบกองหลังที่เล่นบอลกับเท้าได้ดีแค่ไหนและสามารถยืนลายสูงได้อย่างมั่นใจและชื่อเสียงของตาเรก้าในสเปนฐานะที่เป็นกองหลังที่นิ่งแต่ว่าแข็งแกร่งก็บ่งบอกเลยนะว่าเขาเองนั้นสามารถปรับตัวและก็ไปได้สวยในระบบของสล็อตอย่างแน่นอน เอาละยังไงเมื่อพรีเมียร์ลีกเดือดทันทีลิเวอร์พูลต้องชนทั้งเชลซีแมนยูและก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ใน ห้า นัดหน้า ส่วนอาร์เซนอลได้เปรียบลงเตะก่อน สี่จากทั้งหมด ห้า เกม มีโอกาสโกยแต้มแซงขึ้นจ่าฝูงกดดันหงแดงในครั้งนี้เต็มที่โดยความเคลื่อนไหวของศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษยังคงเข้มข้นโดยโปรแกรม ห้า นัดถัดไปของลิเวอร์พูลและก็อาร์เซนอลถูกจับตามองไปอย่างมากเนื่องจากว่าทั้งสองทีมกำลังเบียดแย่งตำแหน่งจ่าฝูงกันอยู่ โดยจุดสำคัญอยู่ที่วันเสาร์ที่ สี่ ตุลาคมนี้เมื่ออาร์เซนอลจะลงสนามก่อนโดยที่จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเวสต์แฮมหากเก็บชัยชนะได้ก็จะได้มีแต้มขึ้นจ่าฝูงทันทีก่อนที่ลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนเชลซีในคู่ดึกซึ่งก็เป็นงานที่เขาถนัดเพราะว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลนั้นไม่เคยชนะที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ในเกมลีกมาตั้งแต่ช่วงปี สองพันยี่สิบ เลยในครั้งนี้ นอกจากนี้แล้วอาร์เซนอลยังได้ลงสนามก่อนจะถึง สี่จากทั้งหมด ห้า เกมถัดไปยกเว้นเพียงวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ลิเวอร์พูลต้องบุกเบรนท์ฟอร์ดในคู่ดึกก่อนที่ปืนใหญ่จะเปิดบ้านพบกับทางด้านของคริสตัลพาเลซในวันอาทิตย์ในครั้งนี้ซึ่งโปรแกรม ห้า นัดถัดไปของฝั่งลิเวอร์พูลเสาร์ที่ สี่ ตุลาคมเชลซีไปเยือนวันที่เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีอาทิตย์ที่ สิบเก้า ตุลาคมเจอกับแมนยูวันเสาร์ที่ สิบห้า ตุลาคมเจอกับเบรนท์ฟอร์ดเสาร์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายนเจอกับแอสตันวิลล่าและก็อาทิตย์ที่ เก้า พฤศจิกายนเจอกับแมนซิตี้ส่วนโปรแกรม ห้า นัดถัดไปของอาร์เซนอลนั้นงานนี้ก็จะมีวันที่เสาร์ที่ สี่ ตุลาคมเจอกับเวสต์แฮม สิบแปด ตุลาคมเจอกับฟูแล่ม ยี่สิบหก ตุลาคมเจอกับคริสตัลพาเลซพฤศจิกายน เจอกับเบิร์นลีย์และก็วันที่ แปด พฤศจิกายนเจอกับทางด้านของฝั่งซันเดอร์แลนด์โดยวิเคราะห์ความหนักเบาของโปรแกรมของสองทีมนี้โดยลิเวอร์พูลจะเจอโปรแกรมโหดอย่างต่อเนื่องโดยต้องพักพบทั้งเชลซีแมนยูและก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ภายใน ห้า เกมถือว่าเป็นเกมที่หนักในการรักษาตำแหน่งลุ้นแชมป์โดยถึงแม้ว่าทีมปีศาจแดงฟอร์มไม่ดีแต่ยี่ห้อศักดิ์ศรีแดงเดือดย่อมไม่ยอมกันง่ายๆอยู่แล้วส่วนทางฝั่งอาร์เซนอลได้เปรียบจากโปรแกรมที่เบากว่าคู่แข่งส่วนใหญ่อยู่ในระดับกลางตารางคะแนนหรือว่ากลุ่มหนีตกชั้นทำให้มีโอกาสเก็บแต้มได้อย่างต่อเนื่องจะมีงานหนักสุดก็เจอกับพาเลซที่เพิ่งหักปีกหงมาหมาดๆนะฮะแต่ว่าการนั้นก็ยังคงได้เปรียบในการลงเล่นในถิ่นเอมิเรตสเตเดียมสรุปได้เลยนะว่าในช่วง ห้า เกมถัดไปของอาร์เซนอลมีโอกาสโกยแต้มและก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับลิเวอร์พูลเต็มที่โดยเฉพาะการได้ลงสนามก่อนถึง สี่ เกมซึ่งอาจจะเป็นตัวแปรสำคัญในการชี้ชะตาการลุ้นแชมป์ฤดูกาลนี้ก็เป็นได้ อะไรยังไงวิลเลียนคิวปรับราคาต่อรองล่าสุดอาร์เซนอลพุ่งขึ้นเต็งหนึ่งแชมป์พรีเมียร์ลีกแซงลิเวอร์พูลหลังเรทถูกหั่นเหลือ ห้าต่อสี่ ขณะที่หงส์แดงลิเวอร์พูลหล่นไป เจ็ดต่อสี่ ในครั้งนี้โดยอาร์เซนอลพลิกผันโมเมนตัมครั้งใหญ่ในศึกพรีเมียร์ลีกหลังจากที่โชว์คัมแบ็กแซงคว้าชัยถึงถิ่นนิวคาสเซิล สองต่อหนึ่ง จากลูกโหม่งของกาเบรียลมากันเยสนาทีบาป เก้าสิบบวกหก ทำให้บิลเลียนฮิลบริษัทรับพนันแทงกฎหมายของประเทศอังกฤษปรับเรททีมปืนใหญ่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกจากเดิม หกต่อสี่ แทงสี่จ่ายหกไม่รวมทุนลงเหลือ ห้าต่อสี่ แทงสี่จ่ายห้าไม่รวมทุนพร้อมกับแซงลิเวอร์พูลขึ้นเป็นเต็งหนึ่งในครั้งนี้ทันทีโดยขณะเดียวกันหงส์แดงแชมป์เก่าซึ่งก็เพิ่งพ่ายคริสตัลพาเลซ หนึ่งต่อสอง โดยที่เสียประตูทดเจ็บจากเอนดี้เอ็นเคเชียอดีตกองหน้าอาร์เซนอลใช้เวลาทดเจ็บนะครับผมบาดเจ็บเช่นนั้นถูกปรับราคาหลุดไปอยู่ เจ็ดต่อสี่ ด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังคงเกาะกลุ่มลุ้นแชมป์ราคา ห้าต่อหนึ่ง หลังถล่มเบิร์นลีย์ส่วนเชลซีที่ผลงานยังคงสะดุดอยู่ถูกดันออกไปไกลถึง สามสิบสามต่อหนึ่ง แล้ว โดยกันนี้อัตราต่อรองแชมป์พรีเมียร์ลีกล่าสุดของวิลเลียนฮิลอาร์เซนอล ห้าต่อสี่ ลิเวอร์พูล เจ็ดต่อสี่ แมนซิตี้ ห้าต่อหนึ่ง และเชลซี สามสิบสามต่อหนึ่ง ในครั้งนี้ มานูเอล นอยเออร์นำทัพในด่านแมนซิตี้และก็ลิเวอร์พูลก็มีเปิดโผในด่านดังหมดสัญญาซัมเมอร์ สองพันยี่สิบหก ในครั้งนี้ โดยกันนี้ทางด้านของฝั่งมานูเอล นอยเออร์ผู้รักษาประตูชาวเยอรมนีของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกยักษ์ใหญ่บุนเดสลีกาเยอรมันนำทัพในด่านเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็หงส์แดงลิเวอร์พูลก็มีเปิดโผในด่านดังหมดสัญญาซัมเมอร์ สองพันยี่สิบหก ในครั้งนี้ ทางนี้นายด่านดังๆที่จะหมดสัญญาอาทิเช่นมานูเอล นอยเออร์จะหมดสัญญากับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกยานซอมเมอร์ที่จะหมดสัญญากับงูใหญ่อินเตอร์มิลานไมค์เมยองที่จะหมดสัญญากับปีศาจแดงดำเอซีมิลานนิกโป๊ปที่จะหมดสัญญากับสาริกาดงนิวคาสเซิลสเตฟานออสเตตาก็จะหมดสัญญากับเบอร์บาสีฟ้าเฟรดดี้บูทแมนก็จะหมดสัญญากับหงส์แดงลิเวอร์พูลเช่นเดียวกันโดยเปิดเผยในด่านดังที่จะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า มานูเอล นอยเออร์ของบาเยิร์นมิวนิกยานซอมเมอร์ของอินเตอร์มิลานไมค์เมยองของเอซีมิลานนิกโป๊ปของนิวคาสเซิลเฟรดดี้บูทแมนของลิเวอร์พูลสเตฟานออเตกาของแมนเชสเตอร์ซิตี้อิลสรันช์เมริเย่จากรีดยูไนเต็ดจัสตินบิโรจากเฟเยนูร์ดและก็แมชทิวไรอันจากข้างหน้าของฝั่งเรวันเต้ ฟาบิชิโอ โรมาโน่นักข่าวคนดังเปิดเผยบอกว่าลิเวอร์พูลยังไม่ร้อนใจกับผลงานของฟลอเรียนเวียตกองกลางค่าตัวแพงที่ดูเหมือนว่ายังคงโชว์ฟอร์มไม่ออกในเวลานี้ โดยหงส์แดงลิเวอร์พูลลงทุนจ่ายเงินที่อาจจะพุ่งสูงถึง หนึ่งร้อยสิบหก ล้านปอนด์ซื้อแข้งวัย ยี่สิบสอง ปีมาจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาพร้อมกับความหวังในการเป็นผู้นำเกมรุกอย่างไรก็ตามจนถึงตอนนี้ยังทำประตูและก็แอสซิสต์ไม่ได้เลยและก็ยังคงไม่ได้สร้างอิทธิพลต่อเกมการเล่นได้มากมายตามที่คาดหวังเอาไว้ซึ่งโรมาโน่ระบุว่าผมอยากจะพูดถึงสถานการณ์ของฟลอเรียนเวียตสักหน่อยนะ ผมได้รับคำถามจากแฟนหงส์และก็แฟนบอลทั่วไปว่าลิเวอร์พูลรู้สึกอย่างไรบ้างกับเขา โดยลิเวอร์พูลยังใจเย็นเป็นอย่างมาก มีความมั่นใจและก็ยังคงมองมุมบวก พวกเขารู้ดีนะว่าฟลอเรียนเวียตไม่ใช่นักเตะที่เรากำลังเห็นในช่วงสัปดาห์เริ่มต้นของพรีเมียร์ลีก เขาอาจจะต้องการเวลาในการปรับให้เข้ากับลีกใหม่ ชีวิตในวงการฟุตบอลอังกฤษในครั้งนี้ แต่พวกเขาเองก็ไม่ได้มีข้อสงสัยอะไรในตัวของฟลอเรียนเวียตเท่าไหร่นัก พวกเขาได้เห็นแนวทางที่เขาซ้อม พวกเขาได้เห็นความจริงจังและก็การทำงานที่หนักของเขา ซึ่งลิเวอร์พูลยังคงมีความมั่นใจอย่างเต็มที่ในวีในเวียดนะฮะ พวกเขาจะป้องกันปกป้องและก็ส่งเขาลงเล่นอย่างแน่นอน อาร์เน่ สล็อตไม่เปลี่ยนความตั้งใจอย่างแน่นอนในครั้งนี้ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันครับ